เคล็ดลับรีดเสื้อที่มีด้ายปักมาด้วย การที่มีด้ายปักมาด้วย ส่วนใหญ่เวลารีดเนี่ยตามที่เป็นร่องแบบนี้ค่ะ ร่องซอกของลายผ้าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่เรียบ ถ้าเกิดเราจะรีดเราจะต้องใช้วิธีการรีดตั้งแต่ด้านในค่ะ กลับตะเข็บรีดด้านในเลยนะคะ สอดเข้าไปบนโต๊ะเสริม สอดเข้าไปบนโต๊ะรีดผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบฉีดลงไปที่บริเวณผ้าที่เราจะรีด แล้วเวลาเรารีดก็ให้ใช้วิธีการกดเตารีดไปด้วยค่ะ แล้วก็พ่นไอน้ำลงไป ก็ใช้เป็นไอน้ำผสมนะคะ ถ้าใครไม่มีเตารีดไอน้ำใช้เป็นน้ำผสมลงไปฉีดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆรีดแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครเจอลักษณะของผ้าที่ปักมาด้วยแบบนี้ก็ให้ใช้วิธีการรีดแบบนี้ไปค่ะ ค่อยๆวนไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เราจะรีดก็ต้องฉีดเป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบลงไปค่ะ ผ้าจะได้เนียบๆแล้วก็อยู่ทนไม่คืนตัวด้วยค่ะ นี่ ถ้าใครมีเตารีดไอน้ำให้สังเกตรูของเตารีดค่ะ ของมินรูจะอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะ มินก็จะใช้วิธีการเป็นกระดกเตารีดนิดหน่อยค่ะ เพื่อเป็นการเหมือนเน้นไอน้ำค่ะ ให้ลงไปที่ผ้าให้แบบให้มันถึงอะค่ะ แล้วก็วนรีดแบบนี้ไป เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเรารีดด้านในด้วย มันก็จะทำให้ช่องต่างๆเรียบร้อย แล้ววิธีการที่เราจะรีดเนี่ย เราก็ใช้วิธีการดึงผ้าไปด้วย มือซ้ายของเราสังเกตมือซ้ายของมินไหมคะ มือซ้ายของมินเนี่ยก็จะจับผ้าไปด้วย พร้อมทั้งด้วยเห็นไหม เหมือนกับว่าเราถ่างใยผ้าค่ะ แล้วก็ใช้เตารีดรีดไป ถ้ารีดแบบนี้ใช้วิธีการรีดแบบนี้เตารีดก็ผ้าของเราก็จะเนียบนั่นเองค่ะ ทีนี้แขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อตัวนี้มินจะโชว์เป็นลายผ้าค่ะ ก็จะรีดแบบนี้เลย คือไม่ขึ้นสัน ไม่ขึ้นกลีบที่แขนเสื้อนั่นเองค่ะ ก็รีดจากด้านในให้เรารีดแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็มารีดแขนเสื้อด้านนอกค่ะ แขนเสื้อด้านนอกตามที่มินได้บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะ คือมินจะไม่ขึ้นตะเข็บหรือว่าขึ้นกลีบที่แขนเสื้อ มินก็จะดึงขึ้นโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแบบนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นการโชว์ลายที่เขาปักมานั่นเองค่ะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้ ดึงขึ้นไปแบบนี้เลย เมื่อรีดตรงช่วงแขนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเก็บรายละเอียดให้ทั่วเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็มารีดในช่วงหัวไหล่ค่ะ ตะเข็บด้านหัวไหล่มินก็จะรีดเป็นแบบนี้ไปเลย เพื่อไม่ให้ขึ้นกลีบที่หัวไหล่อีกเช่นเดิมค่ะ รีดเหมือนกับว่าเป็นหัวไหล่กลม ทีนี้พอเราเก็บแขนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มารีดในช่วงแขนเสื้อที่เป็นตัวท้องแขนตัวข้างๆแขนค่ะ แต่ว่าเราจะไม่รีดเรียบไปถึง เราจะไม่รีดเรียบไปถึงข้างบนแขนเสื้อค่ะ เหมือนกับไม่ขึ้นกลีบไปที่แขนเสื้อนั่นเองเนาะ ก็เว้นเอาไว้เลย เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี้ยเราก็ได้รีดไปเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อยๆรีดแบบนี้ไปเลยค่ะ ในส่วนไหนที่เรารีดไปแล้วเราไม่ต้องรีดค่ะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเรารีดข้างในไปแล้วเนี่ยการรีดข้างนอกเนี่ยง่ายเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้ผ้าเนี่ยเขาเรียบด้วยเช่นกันค่ะ ต่อมาเรามารีดในช่วงลำตัวต่อ สังเกตไหมคะว่าเวลาเรารีดด้านในมาแล้วมันก็จะเรียบในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เนียบสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เราก็จะต้องมาเก็บรายละเอียดในช่วงนี้ด้วย ค่อยๆรีดไปค่ะ เห็นไหม มือของเรา มือด้านซ้ายของเราถ่างใยผ้าด้วยนะคะ ก็จะทำให้ใยผ้าเขาขยายขึ้น แล้วก็เรียบตึงขึ้น สำหรับตัวของมินเองเลยก็เวลารีดผ้าก็ไม่ได้ใช้เป็นโต๊ะรีดผ้าแบบดูดลมค่ะ แค่นี้ก็คือเรียบได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเตารีดที่เป็นลมดูดก็ไม่มีปัญหาค่ะ ก็คือใช้โต๊ะแบบนี้รีดได้เลยค่ะ ขอให้มีเตารีดดีๆสักตัวเท่านั้นเองค่ะ แค่นี้เองค่ะสำหรับการรีดเสื้อที่มีด้ายปัก เพราะฉะนั้นสรุปว่าการที่รีดเสื้อที่มีด้ายปักก็คือรีดทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ เริ่มต้นรีดจากด้านในก่อนแล้วก็มาเก็บรายละเอียดด้านนอกนั่นเองเนาะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเตารีดไอน้ำก็ตามที่มินบอกเลยค่ะ ให้ใช้เป็นน้ำฉีดลงไป แล้วก็ใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบฉีดลงไป แล้วก็ค่อยๆรีดแบบนี้ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ผ้าชนิดนี้ก็เรียบแล้วก็เนียบ ต่อให้เราจะปักด้ายมาถี่ยิบแค่ไหน เราก็สามารถชอนไชเข้าไปทำให้ในช่องเนี่ย ในช่องของลายผ้าเนี่ยมันก็เรียบร้อยค่ะ นี่เห็นไหม เวลาใส่เข้าไปแล้วมันก็จะดูเนียนตานั่นเอง แล้วก็โชว์ลวดลายของผ้านั่นเองเนาะ ทีนี้เวลาใส่ก็จะสวยเลยแหละค่ะ นี่ค่อยๆเก็บรีดไปแบบนี้ ง่ายมากเลยค่ะสำหรับการรีดผ้าชนิดนี้นะคะ ค่อยๆดูไปค่ะ อันนี้มินทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะ ก็จะมีการรีภาพให้ไวมากเป็นไงคะ สวยไหม การที่ใส่ผ้าแบบนี้มันสวย มันก็จะทำให้คนใส่เนี่ยเขาก็มั่นใจมากขึ้น ลองไปทำกันดูนะคะ